กรณีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทำการรับเรื่องไต่สวนไว้เองนะคะในกรณีการจำคุกคุณทักษิณชินวัตรซึ่งศาลก็จะนัดไต่สวนคุณทักษิณครั้งแรกวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะถึงกรณีประเด็นการพักรักษาตัวนอกเรือนจำชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณแน่นอนว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะก็มีการมองว่าจะเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองขึ้นมาหรือไม่โดยเฉพาะกับคุณทักษิณเองที่ในเวลานี้ก็ถือว่ามีชนักติดหลังอีกอันนึงเพิ่มขึ้นมานอกจากคดีหนึ่งหนึ่งสองที่มีติดตัวอยู่แล้วพรรคที่กลัวการยุบสภาที่สุดในเวลานี้ก็คือพรรคเพื่อไทยเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองอาศัยขาสองขาในการทำการเมืองนั่นก็คือขาแรกก็คือกระแสขาที่สองคือบ้านใหญ่แต่ตัดกลับไปภาพพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆในขณะนี้ที่มีบ้านใหญ่เต็มกำลังเช่นพรรคภูมิใจไทยและพรรคกล้าธรรมที่ก็เพิ่งชนะเลือกตั้งซ่อมจังหวัดนครศรีธรรมราชไปล่าสุดแต่ในส่วนของพรรคตระกูลลุงนะคะไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติก็ต้องรอดูว่าจะถึงคราวอวสานแล้วหรือไม่ กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเกาะติดประเด็นการเมืองที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือกรณีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทำการรับเรื่องไต่สวนไว้เองนะคะในกรณีการจำคุกคุณทักษิณชินวัตรค่ะซึ่งศาลก็จะนัดไต่สวนคุณทักษิณครั้งแรกนะคะวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้นอกจากนี้นะคะศาลก็ได้ให้ทางผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพอธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะคะทำการส่งข้อเท็จจริงหลักฐานต่างๆภายใน สามสิบ วันหลังจากที่ได้รับคำสั่งจากศาลค่ะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะถึงกรณีประเด็นการพักรักษาตัวนอกเรือนจำชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณก็ถือเป็นเรื่องที่คุณทักษิณนั้นก็จะต้องเคลียร์คอรหาในเรื่องนี้ไปให้ได้เกี่ยวกับกระบวนการพักรักษาตัวนอกเรือนจำแน่นอนว่ากระบวนการตรงนี้เองก็มีการนำมาจุดติดในเรื่องของการเมืองเช่นเดียวกันโดยเฉพาะกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองในหลายๆกลุ่มค่ะซึ่งในส่วนนี้เองนะก็สะท้อนว่าคุณทักษิณเองคือศูนย์กลางของอำนาจในขณะนี้โดยเฉพาะในฝั่งของพรรคเพื่อไทยนั่นเองค่ะซึ่งการที่คุณทักษิณกำลังถูกวิบากกรรมเช่นนี้ก็อาจจะสั่นคลอนต่อฐานอำนาจของพรรคเพื่อไทยด้วยโดยเฉพาะส่งผลกระทบกับคุณแพทองธาร ชินวัตรค่ะแน่นอนว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะก็มีการมองว่าจะเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองขึ้นมาหรือไม่ค่ะโดยเฉพาะกับคุณทักษิณเองที่ในเวลานี้ก็ถือว่ามีชนักติดหลังอีกอันนึงเพิ่มขึ้นมานอกจากคดีหนึ่งหนึ่งสองที่มีติดตัวอยู่แล้วซึ่งคดีก็อยู่ในชั้นของศาลอาญาซึ่งคดีหนึ่งหนึ่งสองนี่เองนะคะก็ทำให้คุณทักษิณนั้นไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้จะต้องขออนุญาตศาลเป็นครั้งๆไปซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นที่น่าสนใจว่าคุณทักษิณนั้นก็จะไม่ได้รับการอนุญาตจากศาลนะคะในกรณีที่คุณทักษิณเดินทางไปต่างประเทศในภารกิจส่วนตัวค่ะแต่ในภารกิจที่เดินทางไปทำหน้าที่ ที่มีเวทีการจัดประชุมอย่างชัดเจนโดยเฉพาะเวทีอาเซียนนะคะเพราะคุณทักษิณมีสถานะเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของประธานอาเซียนนั่นคือคุณอันวาอิบราฮิมนะคะศาลก็อนุญาตให้คุณทักษิณสามารถบินไปต่างประเทศได้นั่นเองค่ะดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นภาพสะท้อนว่าคุณทักษิณเองไม่ได้มีอิสระไปทั้งหมดนะคะที่จะทำสิ่งใดได้ทั้งหมดตามใจปรารถนาค่ะก็ยังคงมีกฎเกณฑ์ระเบียบกฎหมายของบ้านเมืองคอยกำกับคุณทักษิณนั่นเองค่ะแต่ในฝั่งการเมืองเองนะคะก็น่าสนใจว่าในเวลานี้นะคะคุณทักษิณก็ไม่ได้มีอำนาจเบ่งบานเฉกเช่นที่อยู่สมัยพรรคไทยรักไทยครองเสียงข้างมากหรือสมัยยุคคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกที่พรรคเพื่อไทยในเวลานั้นครองเสียงข้างมากในสภาในวันนี้นะคะคุณทักษิณถูกการต่อรองงัดข้อจากพรรคร่วมรัฐบาลกันเองนั่นก็คือพรรคภูมิใจไทยนะคะฐานที่มั่นสำคัญของคุณเนวินชิดชอบครูใหญ่แห่งพรรคภูมิใจไทยค่ะที่เรียกได้ว่าในขณะนี้นะคะระหว่างคุณเนวินกับคุณทักษิณนะคะแม้จะมีการพูดคุยกันมาเป็นระยะระยะแต่ก็เกิดภาพของการต่อรองงัดข้อกันในหลายๆเรื่องค่ะการวัดพลังระหว่างขั้วสีแดงกับขั้วสีน้ำเงินนะคะก็ถูกฉายภาพออกมาเป็นสงครามตัวแทนผ่านเหตุการณ์นิติสงครามในเหตุการณ์ต่างๆนั่นเองค่ะแต่ล่าสุดนะคะก็เกิดเหตุการณ์สำคัญที่เราพูดกันมาในระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั่นคือกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีค่ะที่เราเคยกล่าวกันไปแล้วว่ามีสองแนวคิดในบ้านจันทร์สองล่านะคะศูนย์กลางอำนาจของพรรคเพื่อไทยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการปรับครม.เนี่ยจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไรจะใช้สูตรใดกันแน่ก็มีสองสูตรในเวลานี้สูตรตาต่อตาฟันต่อฟันตัดภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลไปเพราะเป็นภูมิใจขวางนะคะไม่สามารถจะผลักดันนโยบายต่างๆไปได้แต่อีกอันนึงก็มีแนวทางประนีประนอมเกิดขึ้นมาคือกอดคอเดินกันต่อไปยื้อเวลากันต่อไปแน่นอนว่าตอนนี้แนวคิดสายประนีประนอมก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ได้รับเลือกในเวลานี้ก็ทำให้คุณทักษิณออกมาพูดว่าไม่มีแนวคิดที่จะผลักใครไปเป็นฝ่ายค้านจากพรรคร่วมรัฐบาลนั่นเองค่ะโดยไกลๆก็แปลว่าไม่มีการขับพรรคภูมิใจไทยออกไปเป็นพรรคฝ่ายค้านนั่นเองค่ะดังนั้นการปรับครม.หากจะมีการเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมหรือเดือนมิถุนายนนี้นะคะก็ยังคงมีพรรคภูมิใจไทยอยู่แต่จะมีการแลกกระทรวงกันหรือไม่อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ต้องจับตาดูกันต่อไปโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยที่พรรคเพื่อไทยเองก็ต้องการที่จะแลกหรือยึดคืนกลับมานั่นเองค่ะสิ่งสำคัญในการปรับคณะรัฐมนตรีก็คือจังหวะเวลาไทม์ไลน์ที่สำคัญนะคะซึ่งตอนนี้เองนะคะก็มีร่างพรบงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะต้องมีการพิจารณาวาระแรกในสภาช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะแน่นอนว่าร่างดังกล่าวนะคะหากไม่ผ่านที่ประชุมสภานะคะก็จะทำให้นายกต้องรับผิดชอบนะคะโดยการลาออกหรือยุบสภาตามธรรมเนียมนั่นเองค่ะแน่นอนว่าพรรคภูมิใจไทยก็คือพรรคที่มีเสียงอันดับสองของสภาก็ถือว่ามีความสำคัญและเป็นตัวแปรสำคัญในการที่จะทำให้ร่างกฎหมายดังกล่าวนั้นผ่านไปได้โดยสะดวกหรือไม่ด้วยนั่นเองค่ะแน่นอนว่าตอนนี้เองสถานการณ์ในพรรครัฐบาลก็ถือว่ายังคงกอดคอและประคองกันเดินต่อไปค่ะคุณแพทองธารก็ยังคงย้ำนะคะว่ายังไม่มีแนวคิดการปรับคณะรัฐมนตรีใดๆนั่นเองค่ะแต่แรงกระเพื่อมจากเหตุการณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ทำให้มีการมองว่าสุดท้ายแล้วคุณทักษิณนี้ จะสามารถประคองตนไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรค่ะแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นแรงกระเพื่อมที่ทำให้ในฝั่งรัฐบาลเองก็ต้องมาขบคิดว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปในฝั่งฝ่ายค้านเองในขณะนี้ก็มีการมองว่าเริ่มซุ่มทำนโยบายแล้วที่จะต้องเตรียมการเลือกตั้งในครั้งหน้าหลายๆพรรคการเมืองก็เริ่มที่จะขยับตัวเองในสาขาพรรคต่างๆบางพรรคการเมืองก็เริ่มไปตามจีบบ้านใหญ่ต่างๆขึ้นมาในเวลานี้แต่หากถามว่าพรรคการเมืองใดกลัวการยุบสภาที่สุดก็มีการมองกันว่าพรรคที่กลัวการยุบสภาที่สุดในเวลานี้ก็คือพรรคเพื่อไทยเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองอาศัยขาสองขาในการทำการเมืองนั่นก็คือขาแรกก็คือกระแสขาที่สองคือบ้านใหญ่ซึ่งพรรคเพื่อไทยเองกระแสตอนนี้เป็นอย่างไรก็เป็นที่ทราบกันอยู่ว่ารัฐบาลถูกท้าทายจากกระแสนิยมอย่างมากนะคะหลังจากที่หลายๆนโยบายเองก็ยังไม่สามารถทำให้เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นได้ในเวลานี้และบวกกับสภาวะทางเศรษฐกิจที่เกิดการซบเซาเกิดขึ้นโดยเฉพาะมาตรการภาษีจากอเมริกาในขณะนี้ด้วยในส่วนของสสบ้านใหญ่เองก็ต้องรอดูว่าพรรคเพื่อไทยจะกุมสสบ้านใหญ่ไว้ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่ตัดกลับไปภาพพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆในขณะนี้ที่มีบ้านใหญ่เต็มกำลังเช่นพรรคภูมิใจไทยและพรรคกล้าธรรมที่ก็เพิ่งชนะเลือกตั้งซ่อมจังหวัดนครศรีธรรมราชไปล่าสุดนั่นเองค่ะแต่ในส่วนของพรรคตระกูลลุงนะคะไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติก็ต้องรอดูว่าจะถึงคราวอวสานแล้วหรือไม่ในเวลานี้เพราะก็ถือว่าเป็นยุคที่ลุงลุงสามปอบุรพาพยัคฆ์เดิมก็เริ่มเริ่มเฟดตัวออกจากการเมืองกันไปเกือบหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือเพียงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะอีกทั้งพรรคพลังประชารัฐนะคะในขณะนี้ก็เกิดกระแสข่าวว่าจะถูกดูดสสไปสมทบยังพรรคฝั่งรัฐบาลด้วยหรือไม่นะคะแม้ว่าเสียงรัฐบาลจะมีมากอยู่แล้วก็ตามค่ะแต่เขาก็มองกันว่าเป็นระยะหวังผลในระยะยาวเพราะว่าพรรคตระกูลลุงทั้งสองพรรคนะคะก็มีบ้านใหญ่ต่างๆอยู่ทั้งสองพรรคซึ่งพรรคฝั่งรัฐบาลเองเขาก็ต้องการที่จะไปเติมเสียงของเขาในการเลือกตั้งครั้งหน้านั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้เองก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของพรรคลุงว่าจะถึงจุดจบของพรรคตระกูลลุงเดิมแล้วหรือไม่นั่นเองค่ะแต่หากถามถึงเสถียรภาพของรัฐบาลในเวลานี้นะคะเรื่องปรับครม.เองก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญว่าจะมีการเกลี่ยและแบ่งกันยังไงให้ลงตัวมากที่สุดจะมีการปรับโควต้าใหม่หรือไม่นะคะในครั้งนี้และหากถามถึงบทบาทของนายกแพทองธารในขณะก็เรียกได้ว่ามีมรสุมหลายลูกที่พัดผ่านคุณแพทองธารนะคะก็ทำให้คุณแพทองธารเกิดอาการที่จะต้องฝ่าฟันไปให้ได้แน่นอนว่าในขณะนี้นะคะคุณแพทองธารก็อยู่ในสภาวะที่ก็จะต้องกำศึกจากในพรรคร่วมรัฐบาลกันเองนะคะถือว่าเป็นคนตรงกลางที่เกิดขึ้นในเวลานี้ในการที่จะต้องประคองอำนาจรักษาฐานตัวเองต่อไปในขณะนี้ค่ะแน่นอนว่าในจุดนี้เองนะคะก็ทำให้การเมืองนั้นอยู่ในสภาวะสุญญากาศในระดับหนึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะคะรัฐบาลเองเนี่ยทุ่มเวลาน้ำหนักส่วนใหญ่แล้วไปเรื่องการเมืองมากกว่าการบ้านนะคะสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดขึ้นในขณะนี้และเห็นชัดเจนนั่นก็คือเรื่องของนโยบายต่างๆที่ไม่สามารถผลักดันออกมาให้เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนเช่นเช่นที่ตัวเองเคยทำได้ในอดีตสมัยยุคพรรคไทยรักไทยที่คุณทักษิณเป็นนายกหรือเช่นยุครัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ที่เป็นพรรคเพื่อไทยแล้วหากเทียบน้ำหนักจากสองพรรคนี้ที่พรรคเพื่อไทยหรือขั้วของคุณทักษิณมีอำนาจและเป็นคนจากตระกูลชินวัตรเหมือนกันซึ่งจุดนี้เองนะคะก็เป็นจุดที่ชี้วัดว่า เป็นสิ่งที่ทำให้พรรคเพื่อไทยก็เสียเครดิตทางการเมืองไปอย่างมากจึงทำให้กระแสตรงนี้เนี่ยลดลงไปแน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยเองจึงเป็นพรรคที่ไม่อยากให้เกิดการยุบสภาเกิดขึ้นด้วยนั่นเองแต่ในเวลานี้ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าแต่ละพรรคการเมืองก็ซุ่มเงียบไปแล้วทั้งเรื่องการเตรียมบ้านใหญ่เรื่องการเตรียม policy ต่างๆดังนั้นจึงต้องจับตาดูการเมืองในปีนี้ที่เหลืออีกประมาณเพียงเจ็ดเดือนเท่านั้นว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปและก็มีการมองกันว่าปี สองพันหกสิบเก้า อาจจะมีเหตุการณ์ยุบสภาเกิดขึ้นเพื่อปูทางไปสู่การเลือกตั้งใหญ่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงมีเวลาเต็มมืออยู่แค่ประมาณสองปีเท่านั้นแต่หากมีการยุบสภาเกิดขึ้นหรืออะไรต่างๆเกิดขึ้นชิงความได้เปรียบก็เหลือระยะเวลาไม่ถึงสองปีเต็มแล้วเรียกได้ว่าเป็นความท้าทายคุณแพทองธารและคุณทักษิณเป็นอย่างมากและมีสิ่งต่างๆที่เป็นปัจจัยเงื่อนไขทั้งกล้ามเนื้อนอกควบคุมและปัจจัยกล้ามเนื้อในควบคุมที่ทำให้ทั้งคุณแพทองธารและคุณทักษิณก็เป็นเรื่องยากที่จะจัดการทุกอย่างไปได้เสียหมดในเวลานี้ค่ะแต่หากถามถึงความเป็นไปได้ระหว่างการร่วมรัฐบาลระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยในเวลานี้นะคะก็มองว่าพรรคทั้งสองพรรคนี้นะคะพื้นฐานเองมีเคมีมาจากฝั่งเดียวกันคือฝั่งของคนที่ไม่เอาตระกูลลุงไม่เอาการทำรัฐประหารในอดีตแต่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเกิดจัดตั้งมาได้บนฐานของรัฐบาลข้ามขั้วในการไปจับมือกับฝั่งอนุรักษ์นิยมนั่นเองค่ะและก็มีการที่ทำให้คุณทักษิณได้กลับมาประเทศไทยทำให้ทางฝั่งฝ่ายค้านก็เรียกว่าเป็นดีลแลกประเทศเกิดขึ้นมาในฝั่งของ ดี เอ็น เอ ที่คล้ายๆกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนแต่ในความเป็นจริงแล้วทั้งสองพรรคนี้นะคะก็มีฐานเสียงฐานเสียงเดียวกันแล้วก็มี ดี เอ็น เอ ในเรื่องของการเป็นพรรคกระแสเหมือนกันนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดนทั้งขึ้นทั้งร่องคือในเรื่องของกระแสก็จะต้องมาสู้กับพรรคประชาชนในเรื่องบ้านใหญ่ก็ต้องไปสู้กับภูมิใจไทยไปสู้กับพรรคกล้าธรรมและพรรคอื่นๆที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคตจุดนี้เองจึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของพรรคเพื่อไทยว่าพรรคเพื่อไทยเดินไปทางไหนก็ลำบากหมดในเวลานี้นั่นเองค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็มองว่าพรรคเพื่อไทยในเวลานี้ก็ยังพอมีเวลาที่จะประคองสถานการณ์ตรงนี้ไปแต่สิ่งเหล่านี้ที่ประกอบขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่ชี้ชัดว่าพรรคเพื่อไทยนั้นมีสงครามหลายศึกเหลือเกินแต่อีกศึกหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยยังไม่ไปเปิดนั่นก็คือกับกองทัพในขณะนี้ตั้งแต่ยุคที่คุณสุทินคลังแสงมาเป็นคุณภูมิธรรมเวชยชัยที่นั่งคุมรัฐมนตรีกลาโหมก็มองได้ว่าพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ต้องการที่จะตาต่อตาฟันต่อฟันหรือเผชิญหน้ากับกองทัพมากเท่าใดนะเราก็จะเห็นภาพของพรรคเพื่อไทยกับกองทัพที่เน้นแนวทางของการทำงานร่วมกันจนมีการมองได้ซ้ำว่าพรรคเพื่อไทยก็เอาหลังพิงกองทัพด้วยเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้เองที่มีการบอกว่าจะมีการเปลี่ยนรัฐมนตรีกลาโหมจากคุณภูมิธรรมไปเป็นคนอื่นหรือให้คุณภูมิธรรมโยกไปกระทรวงอื่นตรงนี้เองก็เป็นกระแสข่าวที่จะต้องจับตาดูต่อไปว่าจะมีการเปลี่ยนจริงหรือไม่แต่ในเวลานี้ยังคงเป็นคุณภูมิธรรมอยู่คุณภูมิธรรมที่ชื่อว่าเป็นสายตรงบ้านจันทร์ส่องหล้านะคะก็จะต้องมาคุมกองทัพการมาคุมกองทัพในแง่หนึ่งก็คือการมาจับวางสมดุล balance อำนาจเพราะว่ากองทัพเองก็ถือว่าเป็นอีกบทบาทตัวละครสำคัญของฝั่งอนุรักษ์นิยมของฝั่งชนชั้นนำในเวลานี้ด้วยนั่นเองค่ะดังนั้นยังต้องเป็นคุณภูมิธรรมที่จะต้องมานั่งรัฐมนตรีกลาโหมเพราะถือว่าเอาไว้เช็คสัญญาณเอาไว้ในการเจรจาพูดคุยสัมพันธ์ในฝั่งนี้เอาไว้แน่นอนว่าคุณภูมิธรรมก็ยังมีบทบาทสำคัญเพราะว่าคุณภูมิธรรมเองด้วยการที่มีอาวุโส อายุมากกว่าผบ.เหล่าทัพก็เป็นภาพหนึ่งที่ทำให้คุณภูมิธรรมนั้นสามารถที่จะได้รับความเคารพในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมจากผบ.เหล่าทัพได้ก็จะเป็นที่สังเกตได้ว่าคุณแพทองธารเองนะคะก็จะมอบให้กับคุณภูมิธรรมในการคุยกับเหล่าทัพเกือบเสียทั้งหมดยกเว้นการเชิญไปคุยที่ทำเนียบรัฐบาลบ้างหรือที่คุณแพทองธารไปร่วมงานของกองทัพอากาศในวันเลี้ยงรับรองวันกองทัพอากาศหรือไปประชุมงานเรื่องการปราบปรามยาเสพติดที่กองทัพบกที่ผ่านมานั่นเองค่ะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่คุณแพทองธารยังไม่เข้ามามีบทบาทอย่างเช่นกรณีประเพณีทานข้าวกับผบ.เหล่าทัพก็ยังคงมอบให้คุณภูมิธรรมทำหน้าที่นำต่อไปในเรื่องนี้นั่นเองค่ะแต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นภาพสะท้อนแล้วว่าภายใต้ในลักษณะการเมืองเช่นนี้เรียกได้ว่าการเมืองไทยในเวลานี้เปรียบเสมือนสุญญากาศเบาๆทำให้หลายอย่างไม่สามารถออกมาเป็นรูปธรรมได้ไม่ว่าจะคำตอบจะเป็นอย่างไรพรรคเพื่อไทยเหนื่อยอีกนานค่ะ
Spacebar Podcast.